พบ2หมู่บ้านที่ประสบวาตภัยขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ หน่วยงานรัฐ อบจ.และเอกชนร่วมช่วยเหลือ ชาวบ้านตื้นตันใจร่ำไห้ขอบคุณ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมา จากการเกิดเหตุวาตภัยที่พัดถล่มบ้านเรือนของราษฎรในเขตพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา และอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อช่วงเย็นเวลาประมาณ 16:30 น.ของวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาทำให้มีบ้านเรือนของราษฎรร่วม 2,000 หลังคาเรือนปลิวว่อน ทรัพย์สินเสียหาย ในเบื้องต้นหลายหน่วยงานได้มีการบูรณาการความช่วยเหลือไปแล้วนั้น ในขณะที่วันนี้ ดร.วุฒิพงษ์ ศิริสถิตย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู หลังทราบปัญหามีหลายหมู่บ้านที่ประสบปัญหาจากสภาพที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ทำให้ไม่มีกระแสไฟฟ้าในการปั๊มน้ำเพื่อใช้ในหมู่บ้าน และที่ผ่านมาหลังมีการปล่อยกระแสไฟฟ้ายังใช้ทำกระแสไฟฟ้าตก จึงทำให้ปั๊มน้ำที่กระแสไฟฟ้าไม่พอเกิดการไหม้เสียหาย รวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าของชาวบ้านหลังจากนี้หลายหน่วยงานได้ทราบข่าวปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน จึงได้ระดมทุกหน่วยงานเร่งให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน รวมถึงปัญหาน้ำดื่มน้ำใช้ จึงได้จัดส่งรถผลิตน้ำดื่ม น้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภค ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านส้มป่อย ค่ายเมืองแสน ตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ประสบกับเหตุการณ์พายุหมุนพัดบ้านเรือนเสียหายกว่า90%ของจำนวนหลังคาเรือนทั้งหมู่บ้าน ซึ่งมีอยู่2หมู่ คือหมู่ที่2และหมู่ที่11ซึ่งมีความเสียหายที่รุนแรงมาก ในสภาพหลังคาเปิดเกือบทั้งหมด นอกจากนั้นยังทำให้ต้นไม้กิ่งไม้ เสาไฟฟ้าล้มขาด จึงทำให้สภาพหมู่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีสัญญาณของเครื่องมืออย่างเช่นโทรศัพท์ในช่วงแรก โดยในวันนี้ ดร.วุฒิพงษ์ ศิริสถิตย์ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่นำรถผลิตน้ำดื่มน้ำใช้ไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนบ้านส้มป่อย ค่ายเมืองแสน ทำให้มีชาวบ้านต่างๆได้นำเอารถยนต์กระบะ3ล้อพ่วงข้าง3ล้อ รถมอเตอร์ไซค์นำเอาถังน้ำใส่รถมาบรรทุกน้ำจากรถผลิตน้ำขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูไปไว้ใช้ภายในครัวเรือนนอกจากนั้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ดร.วุฒิพงษ์ ศิริสถิตย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ยังได้นำเอาน้ำดื่มอีก 100 โหล ไปเดินตามหมู่บ้านให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ของตำบลเก่ากอย อำเภอนากลาง เยี่ยมให้กำลังใจ นำรถน้ำไปเติมใส่โอ่ง ภาชนะเก็บกักน้ำของชาวบ้าน แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเป็นการเบื้องต้นก่อน สร้างความปลาบปลื้มให้กับชาวบ้านบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาร่ำไห้ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเจอเหตุการณ์รุนแรงอย่างนี้เลย แต่ก็ยังดีที่มีคนมีน้ำใจนำสิ่งของมามอบให้มาให้กำลังใจ และในขณะเดียวกัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูยังได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนำกำลังเจ้าหน้าที่ เครื่องจักรกล รถเครน และเครื่องมืออุปกรณ์ในการช่วยเหลือไปที่ศูนย์ประสานงานร่วมที่วัดประสานศรัทธา บ้านกุดกระสู้ ตำบลเก่ากอย อำเภอนากลางแล้ว ส่วนทางด้านหมวดทางหลวงสุวรรณคูหา แขวงทางหลวงหนองบัวลำภู หลังทราบปัญหาความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำของชาวบ้าน จึงนำรถน้ำออกให้บริการสนับสนุนน้ำอุปโภค ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ บ้านส้มป่อย หมู่ที่ 2 และบ้านค่ายเมืองแสน หมู่ที่ 11 ตำบลนาด่าน อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภูโดยในช่วงนี้ได้มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ว่าหน่วยงานใดมีรถน้ำขอรับการสนับสนุนด้วย เนื่องจากชาวบ้านยังต้องการน้ำดื่มน้ำใช้มาก ข้าวสารอาหารแห้งสามารถประสานความช่วยเหลือได้ที่กอ.ร่วมส่วนหน้า วัดประสานศรัทธา บ้านกุดกระสู้ ตำบลเก่ากอย อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู สำหรับไฟฟ้าของชาวบ้านล่าสุดทางด้าน 10 ตำรวจตรีชัยวัฒน์อินอ่อน นายอำเภอสุวรรณคูหา ได้ประสานไปยังผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสุวรรณคูหา แล้วได้รับการยืนยันว่าพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหาจะได้ใช้ครบ 100% ทุกหมู่บ้านในวันนี้ส่วนที่อำเภอนากลางได้รับแจ้งจากนายเตรชิตทรงบุญศาสตร์นายอำเภอนากลางว่ายังเหลืออีก 5 หมู่บ้านทำให้ทางอำเภอต้องประสานขอรับการสนับสนุนรถน้ำจากอปท.ในพื้นที่นำรถวิ่งเติมน้ำกันเนื่องจากระบบประปายังใช้การไม่ได้ สำหรับยอดความเสียหายล่าสุดเมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 มีพื้นที่ประสบวาตภัย 5 อำเภอ 11 ตำบล 54 หมู่บ้าน มีผู้บาดเจ็บ 7 ราย อำเภอสุวรรณคูหา 2 ราย อำเภอนากลาง 5 ราย ผู้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อน 2,033 ราย บ้านเรือนเสียหาย 1,965 หลัง ทั้งนี้มีบ้านเสียหายมากกว่า 367 หลัง แบ่งเป็นพื้นที่อำเภอนากลาง 189 หลัง อำเภอสุวรรณคูหา 178 หลัง จำนวนยุ้งฉาง คอกสัตว์ โรงสี 88 แห่ง ถนน 20 แห่ง เสาไฟฟ้า 25 ต้น รพสต. 2 แห่ง วัด 8 แห่ง สถานศึกษา 3 แห่ง
อันนี้ก็ภาวนาอย่าพาไปฝนมาอีก
เดี๋ยวมันรอรถน้ำไหมรอรถน้ำ แต่ว่าถ้าทำใหม่ก็มีแต่ว่า ไปโอ้เหลือแต่เสาอีหลีนั่นนี่เนาะ เราสามารถขึ้นแม่นางหลัง
ยังบ่ฮอดบ้าน
โอ้ยเอา ถ่ายตรงไหนป้าเห็นหมดอะตรงไหน เอาตรงไหนดี ที่จะเห็นเนี่ยเอาเข้าไปตรงไหน เป็นกำลังแรงใจให้นะครับ
ไปเบิ่งบ้านหลังนั้นบัดนี้
อันซอซอคอยอยู่ในใส่ซอซอเอ้ค่ะมาแล้วมาแล้วดีใจ
เอา โอ ยคุณแม่ดีใจเนาะ เอา มืออื่นรดน้ำกินน้ำใส่กับถือมาอีกเด้อเด็กพยาบาลประกาศโอ้ครับครับเนาะ
ดีใจหลายบ่แม่
เนาะ
แม่จ๋านายกบุ๋มนายกอบจ หนองบัวลำพูอีแม่ดีใจแห้งติเพิ่นสิมาอีกอยู่แม่เพิ่นบ่ได้มาเท่านี้เด้อ
ครับเอา
จ้าคุณแม่เป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อ
โอเคสู้ๆเนาะสู้ๆนะแม่เนาะ
คุณแม่เป็นกำลังใจให้
ครับทุกคนมานี่โอ้ยเป็นแต่มีแห้งใจเนาะ
ท่านผอรพสตก็มาได้แม่
พอเรามา โอ๊ย จะได้ล่างนะ โอเค ให้เดี๋ยวนะ มาผัด ทางไหนต่อครับ เด้อฝากนะ
คือมารอเบิดชั่วโมงแต่ว่าอาจสิบ่ควยแต่ว่าพรุ่งนี้ให้เตรียมถัง น้ำกินน้ำใส่รถผลิตน้ำที่เอามาน้ำมาแจกเข้าก่อนเบื้องต้น
รถผลิตน้ำอบจ จะเข้ามา จะไป
จื้อคนนี้ได้บ่
บ่เคยได้ยินนะ กำลังใจแม่กำลังใจ
อบจ
ใครยังก็บอกเนาะเอาสู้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 ครับครับ
สู้ๆเดี๋ยวก็ผ่านไปสู้ๆค่ะ จ้า
เขาสิประเมินเท่าไหร่
นี่ละเฮียนจ้า
ดีใจคักดีใจแน่
มา เนาะ
แล้วมันคุณอ่ะ
มาสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าไม่แรงนะ ได้รู้สึกว่ามันแรง เอา เบิ่งดูหน่อยกับเนี่ยไหนนั่นเนี่ยยัง หมุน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 โอ้ยหายละ ครับสำหรับวันนี้นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เราได้สั่งการให้รถผลิตน้ำดื่มนะครับแล้วก็รถผลิตน้ำใช้ขึ้นมาเพื่อให้กับพี่น้องที่ประสบวาตภัยในเขตอำเภอนากลางและอำเภอสุวรรณคูหาสิ่งที่เรายืนอยู่นี้นะครับจะเห็นว่าบ้านฝั่งนี้ที่ได้รับผลกระทบหลังคา เสียหายมากมายเนี่ยน้ำไม่ไหลมา3 วันแล้วนะฮะไฟเพิ่งมาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยชาวบ้านยังขาดน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคมากมายทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูเราจึงได้นำในเบื้องต้นนะครับมาช่วยเหลือเบื้องต้นโดยการที่นำน้ำดื่มและน้ำใช้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่อไปครับ
สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว เพ็ญนภาทับซ้ายขวารายงานจากจังหวัดหนองบัวลำภู